มากันที่ทาทายังกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
คนเห็นโชว์สเต็ปในคอนเสิร์ตก็เลยเป็นห่วงว่า เฮ้ยท้องอยู่ไม่ใช่หรอ
เออว่ะ
เดี๋ยวต้องดูกันนะคะว่าทั้งทางคุณทาทาแล้วก็พี่หมอจะว่ายังไงค่ะ พอรู้ว่ามีน้องแฟนๆ ก็คิดไปก่อนว่าอมิตาทาทายังจะต้องยกเลิกคอนเสิร์ตใหญ่ที่ลงคิวไว้แน่ แต่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาเธอก็โชว์พลัง สาวน้อยมหัศจรรย์ฮอปท้องอ่อนๆ ไปร้องเพลงบนเวทีถึง 3 รอบ 3 วันจนแฟนๆ เสียวแทนค่ะ ช่วงแรกนะคะเธอวอร์มความเสียวด้วยเพลงช้าอย่างฉันรักเธอ ก่อนที่จะโชว์เดี่ยวด้วยจังหวะโยกตลอด 4 นาทีในเพลงช็อตและปิดการแสดงด้วยเพลง ด้วยสายฝนที่โปรยลงมาจนพี่ๆศิลปินอย่างคริสติน่าอากีล่าแสดงความเป็นห่วงแทนแฟนๆที่อ้าปากค้างในโชว์ค่ะ
เขินจัง เป็นคุณแม่แล้ว 20 ปีทางเดี๋ยวทาจะพาลูกมาขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ รวมกับสโหน ลูกพี่เจเอาให้ครบเลยดีไหม
จะบอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง ว่ามันไม่ช้าเกินไป ที่บอกเธอวันนี้ เพราะมันจาก ฉันรักเธอ
แต่ยังไงตื่นเต้นก็ไม่เท่ากับคุณแม่มือใหม่คนนี้ค่ะ
สวัสดีคนดูลูก อย่าแย้มออกมานะ
เห็นเต้นแล้วเสียวมากเลยกลัวหลานแบบเวียนหัว
โอเคค่ะ
เต้นเบาๆก็ได้ลูก
เกิดเป็นลูกแม่ต้องอดทนลูก
ช่วงนี้น้องมีน้ำมีนมนะเพราะว่า
เปิดมาคอนเสิร์ต
ท้องอยู่
น้องมีนวลครับมีนวลพี่ โอ้โหไม่มีใครกล้าเลย
ไม่เว้นเลยเนาะ
ครับผมมีนมนี่ดีก่อนหน้าละ
มีนมนี่ดีก่อน
ค่ะ เปิดคอนเสิร์ตนี้มาก็มี
เมื่อกี้พี่มอยก็บอกมีน้ำมีอะไรนะ <laughs> นะคุณแม่คุณยังฝากบอกแฟนๆนะครับบอกว่าจบคอนเสิร์ตไม่ต้องห่วงเพราะว่าทุกโชว์เนี่ยระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับสังเกตได้เลยว่าไอ้ที่เต้นเนี่ยมันกระแทกไม่ได้แรงนะมันเป็นแรงกระเพื่อมเท่านั้นนะครับผมเอาละครับนอกจากนี้นะครับคุณสามีสุดที่รักนะครับพี่หมอฉัตรอดุลนะครับก็มาคอยดูแลให้กำลังใจนะฮะติดขอบเวทีเลยทีเดียวโดยโพสต์ขอบคุณทีมงานนะครับที่ดูแลภรรยาเป็นอย่างดีแล้วก็หลังจากโชว์ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความที่ว่าภูมิใจในตัวภรรยาที่สุดครับ
แหม ดูแล้วก็เป็นห่วงแทนเนอะราชินีแบบว่าเพลงแดนซ์
มันเขากี่เดือนนะ
น่าจะสักประมาณเพิ่งไม่เยอะอะค่ะเพราะเพิ่งประกาศ
3-4 เดือนอะประมาณไม่ถึง
ไม่น่าถึง ใช่เพราะเพิ่งประกาศข่าวดีไม่นานนี้เอง
ไม่เป็นไรนะครับผม
เนอะ ค่ะ
มาตอนนี้เรามากันที่ข่าวของการสูญเสียนะครับของคุณแม่พี่หน่อยกันบ้างครับผมพี่หน่อยบุษกรนะครับติดตามดูครับ
ค่ะ
นี่เลยนะครับนาทีนี้เชื่อว่ากำลังใจนะครับเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับผู้จัดคนเก่งคนนี้นะครับพี่หน่อยบุษกรนะครับที่เพิ่งสูญเสียคุณแม่จำรูนนะครับวัย 66 ปีไปอย่างไม่มีวันกลับครับด้วยโรคมะเร็งตับนะครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อวานนี้นะครับเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครับซึ่งในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงของวันนี้นะครับทางครอบครัวญาตินะครับก็ได้จัดพิธีรดน้ำศพแบบภายในครอบครัวครับที่ศาลา 13 นะครับวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการสวดอภิธรรมศพนะครับเป็นเวลา 3 วันจากนั้นก็จะมีพิธีฌาปนกิจนะครับในวันที่ 8 มิถุนายนครับ
เมื่อกี้ก็เช็คกับทางห้องข่าวข้างล่างนะคะส่วนตอน1
ครับ
ทุ่มตรงตอนแรกคิดว่าถ้ามีเวลาจะแวะไปให้กำลังใจด้วย ก็ขอร่วมไว้อาลัยไว้ณที่นี้นะคะ
ครับ ครับผม
ช่วงหน้า Inside Asia ค่ะ
ยังนะครับยังมีนี่ฮะ
อ้าว ยังมีข่าว
ไทยทีวีกับโลก้าเขารอฟังอยู่ครับ
ขออภัยโอ้โห แม่อันนี้นี่จริงๆลืมไปได้อย่างไรนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วนะคะจากทางกสท.สรุปว่าอย่างไรติดตามค่ะ
ครับ ครับผม
ได้ข้อสรุปเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าบอร์ดกสท.มีคำสั่งให้ไทยทีวีและโลกายุติการออกอากาศได้แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน 1,634 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมรายปีก่อนค่ะเพราะถ้าปล่อยจอดำโดยไม่จ่ายและออกมาตรการเยียวยานะคะนอกจากจะถูกยึดแบงก์การันตียังหมดสิทธิประกอบกิจการทีวีทุกประเภทเพราะเข้าข่ายขาดคุณสมบัติของผู้ได้รับอนุญาตโดยมาตรการเยียวยาจะต้องส่งกลับมาภายใน 7 วันหลังจากได้รับหนังสือจากกสทช.ที่ได้ส่งไปตั้งแต่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ทางกสทช.ยังเปิดเผยเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากจะแจ้งเหตุการณ์ยกเลิกและมาตรการเยียวยาแล้วยังต้องชำระค่าธรรมเนียมรายปีที่กำหนดไว้ว่าถ้ารายได้ไม่เกิน 5 ล้านบาทจะต้องจ่ายร้อยละ 1.5 แต่ถ้าเกิน 5 ล้านบาทก็จะต้องจ่ายร้อยละ 2 ค่ะ
นะครับต้องชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตที่ค้างอยู่ทั้งหมดนะครับ 634 ล้านบาท ถ้าไม่ชำระจำนวนดังกล่าวนะครับ ทางไทยทีวีและโลกาจะเป็นผู้ผิดนัดนะครับสำนักงานและกสทช.นะครับจะบังคับเอากับผู้ค้ำประกันเต็มจำนวนนะครับ และเพิ่มอีกร้อยละ 7.5 ของวงเงินตามระยะเวลาที่มีการผิดนัดไปนะครับ ซึ่งได้ทำหนังสือแจ้งไปแล้วเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ทีมที่ปรึกษาทนายความของไทยทีวีได้แจ้งว่าได้รับหนังสือแล้วขอเวลา 2-3 วันในการหารือกันก่อนครับ
การปฏิบัติ
เครียดนะครับ
อืมนั่นน่ะสิ
เงินเป็นพันล้านเลยนะครับ
ใช่ ก็ต้องติดตามต่อไปว่าทางฝั่งคุณติ๋มทีวีพูลจะออกมาว่าอย่างไรนะคะ
ครับผม
ส่วนช่วงนี้ Inside Asia ของจริงแล้วค่ะ พักแป๊บหนึ่งค่ะ